เงินสดจากพี่ดิวไป 5,000 บาท
โอ้
เดี๋ยวลองไปถามกัน
ป่า
วันนี้มีเกมให้ทีมงานเล่นนะครับ ให้ทุกคนทายเลยนะ แต่จะถามแต่ละคน ค่าอาหารใครตอบถูก ใกล้เคียงที่สุด
ค่าอาหาร
รับเงิน 5,000 จากพี่ดิวคนเดียว
เบียร์ถอยมา เบียร์ถือให้
แต่ถ้า feel แบบเสมอกันน่ะ feel เสมอกันแบบ feel แต่ห้ามตอบไม่เหมือนกันไง เข้าใจไหมเนาะตอบไม่เหมือนกัน โอเค
เอาใกล้เคียงที่สุด
ค่าอาหารทั้งหมดนะ ทุกคนดูนะ ให้แฟนคลับทายไปด้วยนะครับ ทั้งหมดคนแรก
อุ้ย
คิดได้ยังคะ
ผมคิดได้แล้ว
ผมได้แล้วพี่
อันนี้ก่อนเลยนี่ก่อนเลย
ให้เวลาเด็กๆคิดได้อะ
120,000ครับ
1 2
120,000ครับ
20,000
120,000
120,000หรือ
120,000
120,000
ผม200,000ครับ
200,000
200,000กลมๆ
200,000
ดูถูกกู5,000
80,000
80,000
90,000ครับ
90,000ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน พีเอสเท่าไหร่
อ่า55,000ครับ
55,000หนูจ๋าเท่าไหร่ครับ
54,000ค่ะ
54,000
อ๋อ89ค่ะ
ฮะ
89,000
89,000
ของพี่กุ้งเป็นไอ95,000
95,000ค่าอาหาร คืนนี้เท่าไหร่ ถ้าตอบถูกได้เงินรางวัล5,000จากพี่ดิว ทั้งหมด
38,000
38,000เท่าไหร่คะ ทั้งหมดเลย
35,000
35,000ถ้าตอบถูกได้เงิน5,000จากพี่ดิวกลับบ้าน ค่าอาหารทั้งหมด 41,100ทั้งหมด
ประมาณ
51,000
51,000 49,000
49,000ชนไหม สี่ชนไหมชนไหม
53แล้วกันค่ะ
53,000โอเค
เอางี้ถ้าชนก็แบ่งครึ่ง
stop ไว้ก่อน53,000 stop ไว้ก่อน เดี๋ยวดูเล่นเกมอยู่ คนต่อไป ใครตอบถูกนะครับ อาหารมื้อนี้เท่าไหร่ ถ้าใครตอบถูกและใกล้เคียงที่สุด รับเงินสดจากพี่ดิวไป 5,000 บาท
36,900ค่ะ
36,900น้องตุ๊กตา ถ้าตอบค่าอาหารถูกในมื้อนี้รับไป 5,000 บาท
ค่ะ ค่ะ 45,500 บาทค่ะ ไปเรามาดูกันนะคะ
45,500น้องดิวเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
68,400โอเค พี่เหมยค่าอาหารมื้อนี้ ถ้าตอบถูกได้เพิ่มอีก 5,000 อยากฟังราคา เยอะนะพี่เหมยเยอะเยอะสั่งเยอะนะ เยอะสั่งเยอะ
ประมาณ
แต่ดิวก็ยังไม่รู้ไง
54,000
54,000โอเคพี่เหมย 54,000
เอาราคาเต็มหรือว่าราคา
ราคาเต็มเลย ถ้าใกล้เคียงก็ได้ไง พี่สาวพี่อินตอบว่า
52,000อ่ะ
52,000
49,000
คนสวยตอบว่า
49,000
กล้อง
แล้วทางนี้ทางนี้
ไหนกล้อง 38,900
อุ้ยเหมือนชนแต่ไม่เป็นไรชนแบ่งชนแบ่ง
90ก็ได้อ่ะ
38,990
45,000
45,000
45,000หลายคนแล้วนะ45,000หลายคน
อ่ะ คนป่าอ่ะ
ไป53,000
53,000
มีใครตรงใครบ้างเปล่าวะ
ก็
แต่เมื่อกี้ผมแบบเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ตอบแล้วไง
ยัง
คำดาวคำดาวพี
อ๋อแล้วโอเค
ตอบแล้ว กล้องจับมาที่สตอเพื่อนพี่อิน เพื่อนพี่อินครูอาร์ตนะครับเราเดินทางไปไกลแสนไกลเกาหลีญี่ปุ่นมาลงมาเลมาเก๊า
จ๋า ด้วยเหรอ
ราคาอาหารวันนี้เท่าไหร่ถ้าตอบถูกเอาไป 5,000
41,113 บาท
41,113 บาทที่มีเกมให้เล่น
เป๊ะๆเลย
อาหารทั้งหมดนี้ค่าอาหารทั้งหมดเท่าไหร่ถ้าตอบถูกได้เงิน 5,000
อ่ะผมทายหลักแสนผมไม่เป็นอีก
ใกล้เคียงได้ 56,000
อุ้ยเท่ากับผมเลยอ่ะ ที่55,000
พี่ดิวลองตอบเหรอ น้องเบียร์
เอากล้องของตัวเองค่ะ
เท่าไหร่
43,200
43,200เจ้าภาพเรา
อีเหรอ
ไม่ได้ต้องถ่ายเพราะว่าเราเป็นคนจ่ายเงิน
อินเอา30,000
ไม่
เอา
เราก็คือทีเนี้ย มันมีพี่ดิวกับพี่อินไง พี่จะประลองก็คือเป่ายิงฉุบใครแพ้จ่าย
อ่า
ใครแพ้จ่ายทั้งค่ารางวัลและค่าข้าวจบ
อ่ะหนึ่ง
ถ้าแพ้
เป่าสามครั้งเป่าสามครั้ง
โอเค เป่าสามครั้งเหรอ
ฉลาดมาก
เป่าสามครั้งเหรอ เป่าสามครั้งเหรอ เป่าสามครั้งอย่างนี้นะ1 2 1 2 3นะ ของขวัญก็ให้แล้วนะ1 2 3
อ้าว
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอเค
ของขวัญก็ให้นะก็ใส่ด้วยนะ
เช็คบิลนะครับเราจะดูบิลว่าใครจะตอบถูก
ได้เราไปรอจากอันนั้นเลยพ่อ
ตอนนี้ react เด็กๆกำลัง ตื่นเต้นนะคะว่าใครจะเป็นผู้พิชิต
หารสองเปล่าหารสองเปล่าหารสองหารสามเปล่าคู่ละหัวเปล่า
ไม่
ไม่พี่สี่เปล่า
ตอนนี้ react นะครับว่าใครจะเป็นผู้พิชิต
จับมือกันแล้วตอนนี้
ตึง
ฉ่ำสด
ใครจะเป็นผู้พิชิต ตอนนี้กำลังคุยกันแล้วว่าใครจะเป็นผู้พิชิตรางวัล เดี๋ยวเราดูยอดครับ ค่าอาหารวันนี้เท่าไหร่คะถ้าตอบถูกพี่ดิวให้เงินสด 5,000 บาท ที่กินในวันนี้
25,000 บาทค่ะ
25,000 โอเคลูก วันนี้พี่ให้ทายเรากินอาหารทั้งบริษัทเนี้ยค่าอาหารเท่าไหร่ถ้าตอบถูกให้ 5,000
45,000
45,000 โอเค Happy birthday to you
โอเค
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาอันนี้คือพนักงานทั้งหมดนะครับ บ๊ายบาย เจอกันวันทำบุญวันที่12นี้ใครจะเป็นคนต่อไป
คนต่อไปอาจเป็นคุณ
สังฆทานใหญ่แค่ไหนหน้าใหญ่
เจอเลย พี่เหมยเอาให้สุดนะมาชิงเงินรางวัลนะมาชิงทองคำนะ ต้องมาชิงทองคำนะ
ครับได้ครับ เจอผมแน่ ผมจะตื่นตั้งแต่8 โมงเช้าเลย เดี๋ยวเจอเลยเอกลักษณ์ความเป็นไทย
ขอหนึ่งแมตช์
โอ้ยจัดไปค่ะ จะไม่ทำให้ผิดหวัง
ฉันบอกแล้วไม่ยอมหายกับฉัน